สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกันอีกครั้งกับผมพี่โบในช่องเรื่องเล่าอาจารย์ช้างคลองสามนะครับ เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานหลายปีแล้ว เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งของผมเอง เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณคุณพ่อของเขานะครับ ผมมีเพื่อนอยู่หลายกลุ่ม เพื่อนท่านนี้เป็นเพื่อนที่เรียนจบมาด้วยกัน หลังจากที่เรียนจบเขาได้ไปทำงานเป็นวิศวกรโรงงานอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ชีวิตของเพื่อนนี่เป็นอะไรที่เรียบง่ายมาก เขาทุ่มเทชีวิตให้กับงานทางด้านวิชาการ แล้วก็สะสมเครื่องเสียง แผ่นเสียง เราก็ได้จากกันไปหลายปีไม่เคยเจอกันเลยนะครับ วันหนึ่งเขาก็ได้โทรมาหาผม แล้วปรึกษาเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเขา เขาเล่าให้ผมฟังว่าก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยเขาได้กลับไปเยี่ยมบ้าน ตอนที่กลับไปเยี่ยมบ้านครั้งนั้น คุณพ่อของเขาได้มาคุยกับเขาขอให้เพื่อนผมซื้อมุ้งหลังใหม่ให้ เพื่อนของผมก็คิดว่าโอ้เรื่องแค่นี้เองเล็กน้อยสบายมาก ก็ได้รับปากคุณพ่อไว้ แต่หลังจากที่รับปากแล้วเนี่ย ด้วยความที่ชีวิตยุ่งเรื่องงานและสารพัดอย่าง ก็ยังไม่ได้ทำให้คำสัญญานั้นเป็นจริงสักที จนต่อมาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน คุณพ่อของเพื่อนผมเสียชีวิตกระทันหัน เพื่อนผมต้องรีบกลับไปที่บ้านเพื่อจัดการเกี่ยวกับงานศพร่วมกับพี่น้องท่านอื่นและญาติญาติหลังจากที่เสร็จงานศพแล้วเนี่ยก็ได้กลับมาทำงานต่อ ตรงนี้ล่ะครับคือที่มาของเรื่องทั้งหมด เพื่อนบอกว่าทุกคืนที่เขานอนหลับ เขาจะมองเห็นร่างร่างหนึ่งมายืนอยู่ที่ปลายเท้าของเขา จนทำให้เขานอนหลับไม่สนิท ภาพที่เห็นเนี่ยเห็นชัดเจนมากว่าเป็นร่างของผู้ชาย จนเขาทนไม่ได้ ต้องโทรมาปรึกษาผม ผมถามกลับไปว่าแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมานานหรือยัง เขาบอกว่าเขาเห็นมาประมาณ 2-3 อาทิตย์ ผมถามต่อไปว่าแล้วเขาได้คุยกับสิ่งที่เขาเห็นหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาไม่ได้คุยเป็นเพียงแค่การเห็นอย่างเดียว อยากจะขอความช่วยเหลือจากผมให้ผมช่วยแก้ปัญหาให้เขาหน่อย แวบแรกในความคิดเลย ผมไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เพื่อนเห็นนี้จะใช่เป็นวิญญาณคุณพ่อจริงๆหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าปัญหานี้แก้ไม่ยาก ผมเลยถามเพื่อนกลับไปว่า แล้วตัวเพื่อนเนี่ยได้เข้าวัดทำบุญบ้างหรือเปล่า มีวัดประจำมีหลวงพ่อที่พอจะคุยได้ไหม เขาบอกว่าโอ้เขามีวัดที่เขาไปทำบุญประจำแล้วก็มีหลวงพ่อที่เขานับถือสนิทสนมอยู่แล้ว ผมบอกโอ้ปัญหานี้ง่ายมาก ให้เพื่อนของผมไปที่ร้านขายมุ้งนะครับ ไปเลือกเลย อยากจะได้มุ้งที่ดีขนาดไหน ให้ซื้อมาเลย รวมทั้งให้ซื้อของอย่างอื่นที่อยากจะทำบุญให้กับคุณพ่อของเขาด้วย เมื่อซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ย ให้ไปที่วัด ไปหาหลวงพ่อ แจ้งวัตถุประสงค์ให้หลวงพ่อทราบ ว่าต้องการจะมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลทั้งหมดนี้ให้คุณพ่อ เมื่ออุทิศส่วนกุศลถวายของทั้งหมดไปให้หลวงพ่อแล้ว ก็ให้หลวงพ่อ สัพพีติโยแล้วเขาก็กรวดน้ำอุทิศให้กับคุณพ่อของเขานะครับ หลังจากที่เพื่อนของผมได้ทำตามที่ผมแนะนำแล้วเนี่ย อาการเห็นวิญญาณของเขาก็ได้หายเป็นปลิดทิ้งเลย เขาก็โทรมาขอบอกขอบใจผมนะครับ ผมอยากจะวิเคราะห์เรื่องนี้ให้กับท่านผู้ฟังฟังอย่างนี้นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงไม่ได้เชื่อแต่ที่แรกว่าสิ่งที่เพื่อนผมเห็นนี้ จะเป็นวิญญาณของคุณพ่อ เพราะผมเชื่อว่าคุณพ่อก็คงจะเข้าใจเพื่อนผม และไม่ได้ตามมาทวงมุ้งหลังที่ว่านี้หรอกครับ แต่สิ่งที่เพื่อนผมเห็นอาจจะเป็นมโนภาพที่เกิดจากจิตใจเบื้องลึกของเขาสร้างขึ้นมาเอง เขาเองรู้สึกผิดมากว่าทำไมของแค่นี้เขาถึงให้กับคุณพ่อไม่ได้ ทำไมถึงปล่อยให้การงานและสิ่งอื่นๆดูดกลืนเวลาของเขาไปจนหมด จนเขาไม่มีเวลาเพียงแค่ซื้อมุ้งไปให้คุณพ่อ จะอะไรก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านี้เยียวยาได้ด้วยการทำบุญ ผมก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับเผื่อใครฟังแล้วมีประโยชน์จะได้นำไปใช้ ก็ถือว่า ได้เผยแพร่ ความรู้เรื่องนี้ทิ้งไว้ใน YouTube ก็แล้วกัน วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดี